มุมตึกอีกแล้ว มีผัดไก่
เมื่อกี้ไม่ถ่ายตอนล้างจานด้วย
เออ
มาไม่ทัน
เอาไม่ทันเออมือล้าง
มือล้าง
เอาตำอื้อหื
มีมือล้าง
อ
เหนื่อยเนี่ย
หลังไม่มาเลย
เอ๊ะอย่างอื่นจะไวอย่างนี้ไหมเนี่ยฮะ
มัน
ใส่เข้าไป
มันต้องดูเว้ย อันไหนอันไหนเร็วไหน
เออ เอาเอาเอามีอะไรก็ใส่ลงไป
อ่ามีอะไรก็สั่ง
อืม
ถ้าไหนบอกวันนี้จะไม่กินไงหลงหลงระดูหลงน้ำหลงอะไร
ถ้าตำ ถ้าตำอย่างเงี้ยตั้มตั้มจะเสียแรง
ใช่ใคร เจ้า
อ่า
ตำตำอย่างเงี้ย
เออ
อย่างเงี้ย
เน้นเน้น
เน้นเน้นอย่างเงี้ย
เน้น
มันก็เด่นนี่ไง
ไม่ไม่กระเด็น
ก็ถึงว่าวันจะแหลกไหม
อืม
แล้วต้อมอ่ะ
ตั้มอย่างเงี้ยตั้มเสียแรงมันจะเหนื่อย
โอ
เห้รอ
ยร่วมด้วยช่วยกันช่วยกัน
เออ
มันจะเหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวตำแบบ
ตำเอาใส่เข้าไป
ตำแบบคนบ้านนอกเขาตำอย่างเงี้ย
เน้นเน้นๆเลย
จะจะจะเอาอีกไหมจะจะมาช่วยเขาตำไหม
ตอนเอาอ่ะ เห็นแล้วเนี่ยแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
คือ
ต้อมยังไม่ถึงตูดตูดโคกเลยอ่ะ
ไปไปถึง ไปถึงแกซอยอย่างเดียวเลย
ปลากระป๋อง
อย่างเงี้ย
นี่ไงปลากระป๋องต่างหากไง
อ้าวมาทางนี้อ้าว
เมนูสองไง
ได้แล้วเมนูที่สองยังไม่ได้เหรอเนี่ย
ผมยังยังไม่ได้เลย เออ ยังไม่ได้แค่ลวกฆ่าเชื้อครับผม
ต้องให้ตามถึงได้ยิบถึงตูดโคกอ่ะ
อ๋อครับ
อันดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะสมุนไพรครับ
เออตำแบบให้ชาวบ้านได้ยิน เขารู้ว่าทำกับข้าวเป็น
สมุนไพรอ๋อ
แค่ลวกเฉยๆครับเพราะเราเอาน้ำมันมันออกเพราะไขมัน
อ๋อ
กลัวมันกระเด็น
มันเยอะ
มือป้องไว้ดิ
อันนี้ อันนี้อย่า อันนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะ
ซอย
อันนี้พวก
ซอย
ผักโดบฮะ
ไอ้นี่
อืม
กาซอย
ทุบหรือยังไง
ไม่ไม่ปอกให้ผมแค่นั้นเอง
ออกมา
เอาฝ่ายปอกกระเทียมรีบๆครับ
อะไรอะไรมาส่งอะไรฮะ
นี่ได้ข่าวว่ามีคนมาแซวด้วยนะ ครัวซอกตึกนี่อยู่ตรงไหนเหรอบอกเงี้ย
ใครเมฆใครใครตรง
เมื่อวานเมื่อวานมีคนถาม
พระนครเหรอ
เออเมื่อวานมีคนถามครัวซอกตึกอยู่ตรงไหน มันก็ต้องอยู่ซอกตึกสิเอาละเมื่อวานมีมีคนแซวมีคนถามว่า
เอ่อ
เซว่า
ยังไม่เสร็จนะครับผม
อืม
พี่พอแล้วครับพี่พอแล้ว
อะไร
ไอ้เขา
เอาน้ำมันน้ำมันเอาไว้ไหม
กระเทียมพอแล้วเหรอ
ไว้ไว้ตักไปเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คลุกๆหน่อย
ไม่ใช่ไอ้นี่
พอแล้วเหรอ
เอาอะไรตักอะ
นี่มันก็แหลกกันเนี่ย
ถอดปลั๊กก่อน
เอานี่เลย
มีใส่เปล่า
ตักไปเลย
ไม่ครับ ไม่พอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว
อืม
เอาแค่ตัวเดียวพอครับ
อันนั้นเอาไว้ทำอย่างอื่น เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนวันนี้
ครับ